นี่
อ่าได้ไปงานขาวดำพุ่นแล้ว คำตากล้าพุ่นแล้ว
เราเท่าเริ่มบัดนี้
เออหกสี่
โอ้ไล่เข้าไปบ่
บัดนี้แตกแก้มาอีไป
โอ้ยจะแซงก็แซง
อื่นบ่ อืม
เขาก็มีกล้าคือกันนั่นแหละ มันบ่แล้วคันนานมันก็แล่นสาพิลึกโพดคันนี้ก็มี
รถน้ำมันรถน้ำมัน
พอแล้วเฮอเซ็งแล้ว
เออ
รถน้ำมัน
รถน้ำ
อืมคันนี้ก็มีกล้าแซงคือกันนี่
มัน เออ
อืมมันมีกาไฟ
คันนี้ก็หนักเด้นี่เหล็กเด้นี่อยู่
เออ
อืม
นี่
นั่นแหละขนาดมันอยู่รองจากตัวนั้นเนี่ย
มันรถมันหนักเลยเหรอ
มันก็จะมีกาแซง
โอ้ไก่ย่างวิเชียรเฮาเนี่ย
ที่จริงถ้าบักนั้นมีมารยาทมันจอดเลยจอดข้างทางคือคันนี้ไปนะใส่
ตีไฟอะเนาะก็มีเซ็งบ่เนาะ
เอ อ
หมอเขามีแม้มาตีไฟเธอเซ็ง
ทางโค้งอีกนี่
เออ อืมมึง
ทางนากับ
เบิ่ง
แน่ทาง
โค้ง
แม่ล่ะ
ถ้ามันถ้ามันเบิ่งกระจกนี่ข้างหลังนี่รถติดเป็นสิบกว่าคันเลยนี่ มันจอดข้างทางเลยไปแอบหามองแอบเลยเนี่ย
โอ้เด้อค่ะ ยาวอีหลี
อืม
มันอ้างว่ามันรถวัตถุไฟไฟมัน
อืม
มันก็เข้าไปในอยู่เนี่ย
ทุกล้อ
พอรถค่อยไปมันอะไรนะถ้าเป็นอันนี้นะมันต้องจอดมันนี่
เข้าไป อืมเดี๋ยวยายยายยาย
อืม
โอ้ย
ว่ามึงได้
บ่จะลง
โอ้จะลง
ยกฟ้า
มีแต่เฮาแล้วสิได้จอด เฮาเลี้ยวบ่ได้
อืม เออ
ว่า
โอ้ปามเขาน้ำท่วมเลยยี่มุ้ย
ไฟเขากลางเขาแล้ว
ฮะ
น้ำท่วมปามเขาแล้ว
อืมแน่เลยมีคนซื้อคือ
นี่เดี๋ยวมาทางแยกข้างหน้าบอก
พูนแยก
พัฒนาพุ่นน่ะมันทางกว้างแล้วบัดนี้ไปได้แล้วบัดนี้มันอันนั้นละ
พอดีเรายูเทิร์น พอดีเข้ายูเทิร์น
อืม
โอ้รถหลายคันนี้
โอ้ยเช้าเลย เอาเล่นนำก้นบักนี่น้อยอันนี้มามันปิดซิปพอดโลก
ทางไปหาเจอจุดจอด
ไปเอาเลยแต่ว่าบ้านน้องแวงละบ้าน
อืม
ไปครับ
นู่นมองรถกลับอีก
ครับยูเทิร์นครับ
ไปเด็กมาให้เรา มันมานำนาเขาอีกแล้วโอ้บักนั้นสว่างโอ้สว่าง
โอ้
บัก
มีม้ามันมีม้ามันทันละมาเนาะพักน้อยๆเนี่ย
บักกันทางหน้านี่มันสว่างเลยเนี่ยบัก
มันสร้าง
เออมันเซงใดล่ะ
อ๋อมันสว่างมันไปคนละเส้นทางกับมันเฮานี่ที่นี่ได้นำพูด <laughs>
อืม
บ้านนาฮี หีบอกโอ้ยเบาถึงเขาเอ้ยบ้านนาฮีบ้านนาฮีเจ้าบะฮี
เอ้า
โอ้ยยายผู้ดีหลายนี่
มีวัดเก่าแล้วด้วยบ้านนี้เนาะ
เราก็ย้ายไปถึงแล้ว
ไอ้อยู่นี่เราให้
วัดสร้างวัดไหมฝั่งวัดนั้นว่ะ
อยู่หุ่นเขาถวายที่ให้เรา บ้านกุจานกับบ้านอันนั้นถวายที่ให้เรา
เขาขยายทางไหมบ่เนี่ย ขยายไฟฟ้าเขตไฟเนาะเขาขยายไฟ
บ้านแพทย์เป็นตำบลเนาะ
อืม อืม ที่ตั้งไฟส่องสว่าง เขารื้อออกมาได้นาดินเนาะเฮ็ดไม้เขาเด้
อืม
จ้า
กัดมือ
อืมเขาตัดไม้
เขาปลูกกล้วยมีแล้วน่ะ
อืมโอ๊ย มันจะทอนเฮาตัดเนาะมัน
เฮ้ยอืม
อืม
มันขึ้นหลายแล้วเขาก็ตัดนอกมันได้
อืมเขาตัดเนาะมันมันมันทันต้นแม่มันมีอันนั้นมันมีแต่ลำใหญ่โอ้หนังเค็มบ่เฒ่าเลย
โอ้งานศพ
อยู่เพ้อๆนี่บ่นี่
อันนี้ต้นนาเนี่ย
โรงเรียน
แต่เก่าเฮือนเขา
โรงเรียนบ้านแพทย์นี่
เฮือน แล้วเจ้ามาเจ้าบ่จื้อมีเฮือนแบบมุมสามเหลี่ยม
ไปล่าง ตลาดนี่เป็นที่รักเลย
อบต
อันนี้เป็นอบตว่าทางนานี่นะ
เอาจอดรถมาคืออะไรคือบอก
อืม อันนี้เขาตะเวง
โอ้เขาฮอดบ่
ของเพิ่นก็ฮอดวังนึงนี่
อืมเขามาทางพุ่น
อือนั่นแหละฮอด
นี่นี่รถนี่รถตะเวง
เออฮอดพุ่นน่ะมาทางเออมาทางพุ่นน่ะมันเร็วได้
กระเตก็มา โอ้ยเฮาไปติดอยู่หัดนักหลุน
อืม
พอท้านำรถอันที่มันทางทางเฮานั่นละ
<laughs>
มาฮอดงานฮอดบ้านเขาแล้ว
กูจะไปจอดใส่น้อบาทนี่
โอ้มาจอดเฮือนเขาเย็นนี่
นี่นี่
บ่
ปั๊ม
คน
คอยจอด
นี่เขา
คนหลัง
ฝั่งนั้น
คนหลังเท่านี้นี่
จอดดินเจ้าตะเก้าคนได้บ่
จอดพี่เนี่ย
โดนโลดินเก่าเจ้านะ
นี่
ตอนเลย
นี่
ดินนี่ตัวนี้บ่
มันเป็นเฮือนเขาใจหนูแล้วล่ะวะ
อืม
ตัวหลังสีเหลืองนี่บ่ตัวเก่านี่บ่
เฮาเฮาหันได้บ่
อ๋อ ขับคล้าย
จอดฟังทางนี้ไม่ได้มันมันผิดทาง
เอานี่ละ เดี๋ยวค่อยไปกลับเอง
ขับคล้ายขับคานะคะ
เบิ่งได้คน
มาฮอดงานศพแล้วมาในงานทีละ
ลงหัวหน้าลงหัวหน้า กำลังว่าจะ เอาอันนั้นไปอันวัดเดียว
พี่น้องเพิ่นมาพอเดียว ตอนนี้ก็มีมาอันลุงก็มาบ้านนี่คือบ้านเพชรเลย วัด ป่าพิพีการามของอาจารย์สมภพ
คือยังสวยอยู่วะ
เพิ่นก็มา
ไปว่างั้น ไปมืออันอันนั้นประลองอันไปซ่องมึงเฮือนบ่เห็นไผ เออยามมือแล้วไปซองเที่ยวเลย เออบ่เห็นไผสงสัย
มาห้องมือนั้น
สงสัยขึ้นไปหาสวน
บัดนี้เฮามาเฮาได้ยินเสียงเขาเปิดเพลง
บ้านเขาผัด ผ้าเช็ดมือผัด ผ้าเช็ดมือผ้าขาวม้าเบิดผืนเลยเด้เขา แต่เจ้ามาครับ งานปลาปลาปลาใบไม้ได้ปลาเช็ดมือเขา เออบ้านมาหลายบ้านหลายเมืองเป็นหลายบ้านหลายเมือง
มีนะมันต้องเอ็ดแบบนี้จึงถือใจคน
เนื้อเนื้อหมอเนื้อหมู
มันเป็นหมูพร้อมเนื้อพร้อมหมูหมูอันนี้เนื้อนี่ นี่ต้องพัดหมูนะวันเนาะ
อืม ทางใต้ทำไมต้องมามาเพราะมีสาวเสิร์ฟน้ำ มาเพราะมีเหล้าขาว ข้าวกินฟรี มาเพราะความดีมีลูกมีหลาน มาเพราะแจกในเป็นญาติมาเพราะเป็นทาสสุรา มา
ตำมะละกอ
โอ้อาหารเขามีคือทางเฮาเด้ออาหารมาเนี่ย มาเพราะอยากไปส่งมาเพราะอยากลงสอทอนะมาเพราะอยากเปลี่ยนสกอร์ที่ขาด
นี่ว่าพะเนงเนื้อนะยาย
มาเพราะ ใจรักมาเพราะอยากไฮโล
เนื้อหรือหมู
มาเพราะจะเป็นใช้
หมู
อันนี้ข้าวหุงเลยเหรอ
โอ้พะเนงนะพะเนงเนื้อเนื้อ เนื้อมันบอก
โอ้ปั๊มกับลงยูปะนะพี่น้องเอ้ย บ้านตรงไทยโอ้จักมือจักหลานนะ ปั๊มน้ำมันก็เลยนาฮีมา อ๋อแวะพักเข้าห้องน้ำพักรถน้ำเอาน้องเมินมา เออ
โอ้ยสาธุเด้อเทวบุตรอยู่ชั้นห้าเทวดาอยู่ชั้นสี่ธรณีชั้นเก้าอินตาเท่าผู้นั่งแน่ ทั้งเจ้าบ้านกปีนทั้งเจ้าเวทนกคุมเจ้าผู้บุพเพสร้างกรรมเวรตั้งแต่เก่าเจ้าผู้บาปยังใส่ก็ให้ใส่เป็นยังมา ตบมือตามยามมือซอกมือประกอบมันดี จังได้แต่งเครื่องคอจังได้ยอเครื่องแหน่งความจริงมีแม่นปากของตอนแม่นใจ มีทั้งควายสามเท่าหัวควายเป็นกะลางมีทั้งเป็ดไก่หน่อยเมื่อเลี้ยงเป็นแก่คำได้ทั้งข้าวเมื่อสางได้ทั้งนางเมื่อเปลี่ยนสร้างและนางต่างเจ้าที่เมื่อมีทั้งลูกทักคอยมีทั้งห้อยทักกันจะริแตงพ่อจะหล่อแตงพ่อข้าวดำของแท้ข้าวแดงของแท้ ปลาบึกโตสำควายปลาสวายโตสำซาทั้งข้าวสุกเมื่อตอนหลานตั้งข้าวสารเมื่อตอนนอนตั้งข้าวกองเมื่อมาเล่นไม้ มาได้มากินในอินก ก็เจ้าได้มากินในคอกระทองเหลือกินป้องกันหากเหลือปากป้องกันโคตร
ถ้าพี่
กินอิ่มแล้วให้ก้าวตีนเมื่อเมืองบนกินอิ่มแล้วให้คุณครัวเมื่อเมืองฝ่า กินอิ่มแล้วให้เจ้าทรงควันคืนกินอิ่มแล้วให้เจ้าคืนควันไอทำประไม่ผู้คนป่วยให้เปิ้นงามด้วยช่วยปัดผู้เขาเจ้าเก่าหลัง จะได้
สองแสนก็ว่าง
สองแสนสองแสนนะมันมีเงินสองแสนก็คือ อันผ่อนส่ง
คนส่วนก็ได้
ผ่อนส่งมันเบาะแล้วบ่ค่อยมีเฮอเพอดอกก็เงินแล้วเท่านั้น
มันว่ามัน
พี่ได้ใจมุยรถพี่พี่มาก็คงไม่ลมพอไปละ
คันน้องบ่เมา
ขึ้นมาเรียนเด้อ พี่แล้วพี่มาเรียนนะพี่ไหน
คือสิบ่ตั้งด่าน ขับรถขี่หาจนคันจากว่าดันไปอยู่เจได
อากาศ เอานี่นะคอยมาเอ็นงานอยู่นี้คือเดือนนึงพอดีนะ
มือมีดีกรี
เออศูนย์ราชการของเขาซอยนานี่
ตี สี่กะยังบ่เศร้า
มันมีที่ดินที่ไปงานอยู่ที่ดินเดี๋ยวคอยมาเพิ่งดู
แนวตรวจกะอันเดียวเก่าๆ
มาอื้อพักมาแต
ให้ขับผ่านเจ้า
ง
ให้เป่ายางไว้ ผัดยามบ่เมาเส้นใด กะเลียนสบาย ตรวจในเพจ
เปล่า
ก็เงียบหายจากว่าอายไปอยู่แจใด
สามถุงห้าสิบ
คันพ่อนาเพิ่นแย่ให้เป่าอย่างไว ถามว่ากินมาแต่ใส มันเกินเป็นหลายให้ลงมาเศร้า ขึ้นไว้โพดดอกเบียร์สองกระป๋องหนึ่งสู คันที่เหลืออยู่ซุ้มนี่กินก็คือบ่เป่า
ไป แยกมันอาจารย์
บางคนอ้าง
เชิงหูผิว
เบ้าหลายว่าโตบ่เมา
เก็บแล้วโอ้ย
บ่อืดแต่แนวสิเบา
ต้องตื่นเต้นไปแล้ว
ยังปล่อยเขาคือเมาคือ กัน ยามบ่กินเหล้า ในเมืองก็มีด่านน้อยคนขับเมากันเป็นร้อยพอวันนี้คือมาจับฉัน
เม็ดหลายบ่ ของมาเตงเขามารับมาไว้นี่
คุมไปขังไว้อยู่โรงพักถ้าคนประกันตรวจรถแค่เพียงบางวัน
ทางที่พระอินทร์พอละโลภตัดต่อได้เขาเงินอากาศเห็นว่าโน่นไม่ใช่
ก็ยังพอกันอยู่เนาะซุมเฮา
ยังคือว่าใครแม่งเครื่องอยู่นี่คือเขา เป็นนั้นพนาอยู่พระอินทร์นะ
นี่คือเก่ง
เฮ้ยเฮงหลายพี่ เขาคิดไปฮีแล้ว
คือเด็ดเนาะ ไปถ่ายมันมีฮอดเกินไป ไป มันสึก
ไฟเขาขยายไฟ
เฮ็ดไฟเซอไฟส่องสว่างเขาแล้วไฟ ของโครงการของบะฮีบ่หรือของเพิ่น โอ้เขาเฮ็ดคือโรงเรียนนี่เนี่ย เพราะโรงเรียนมัธยมเขาอยู่นี่เด้ เขาได้งบมาจากจังหวัดนะงบอบจนะฮะ
ข้าวโพดนี่อ่ะ เห็นหวาน เออมันมัน
แต่เก่าคือบ้านบะฮีเขาต้มสลีขายโลนี่มันต้มอยู่บ่ฮะ
ทางบรรทัดสองตอนเนาะ
เออบรรทัดเขาซื้อเนาะบะฮีมีเคยต้มไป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 ซื้อบรรทัดพุ่นละ
แล้วก็บ้านหาเฮ็ดในโลกนี้ ทางซ้ายมือ หาเฮ็ดบ้านบะหีแม่นเบิดเลย
ผมก็ฮ้องบะฮีขาโคกอยู่ดอนี่ ผมขาโคกเบิ่งอยู่กลางป่าเนี่ย
แม่บาง โอ้ยเอ้ยมาหาเฮ็ดโลด หาเฮ็ดละงกเก้าเนาะเฮาเฮาทางขวามือนี่พร้อมเนาะ
ทางเขาเคยมีลักสายไฟคือเฮาหรือมั้ยเนาะ
เห็นเฮ็ดละงกบานไปเฮ็ดละงกมีท้องลงเปรี้ยว พาจะปองมา หาเฮ็ดเบิ่งเขา เขาก็ได้ได้เฮ็ดดอกละงกนะ
ป้าเฮ็ดให้หมดแล้วเนาะนี่ บะฮีแถว
เวลาลงกันก็เบิดบัดนี้เออดีวัน ดีวันในบ้านทางน้อยนะว่าเพิ่น บ่มีอีวันได้เขาเขาเขาหาที่ว่าเพิ่นในเมืองเออคน คนสองให้ฟังเนาะ อีวันได้ เขาหลงกันก็มากเลยนะ นี่แหละเข้ามาโค้งทีหลัง มีทางเข้าไป
อืมเขาหลายเนี่ย
กันปีนี้มันยังน้อยแต่เต่าอยู่
ไก่จะบ้านให้โรงเรียนบะฮีกับโรงเรียนมัธยมเขา
เข้าไปประเทศนอกนี่ละ มันเป็นน้อยนี่แหละ น้อยทางซ้าย น้อยก็น้อยนี่ทางซ้าย
บะฮีเหนือบะฮี
มีฮีประกวนไปเฮ็ดงานอยู่
ไตใช่เหรอ
ร้านน้ำเว้ย เงินก็น้อย เฮ็ดงานอยู่มันลีนะ นี่ พี่น้องมาเลยนะ นี่ เด็ก ยายยายที่
เขาก็คือในเมืองเนี่ยเขามามันผ่านเขามาอยู่กลางบ้าน ทางลักผ่านพอดีเนาะ
อืม
มันบะฮี อืม สองหมู่นะบะฮีเหนื ก็ไปที่ไตได้เขา นี่ของอนามัย
น้องนะนะ เออเคยมืออยู่ เราเรามักนะเพลง
ลงไปนี่ก็บ้าโฮเมยมีบ้านบักหาย อีนะลงไปนี่ก็
บ้านไม่ฮัก